คำว่าบ้านสำหรับพี่คือสถานที่ที่เราอยู่เราก็สบายใจ เข้าบ้านมาปุ๊บทิ้งทิ้งงานทุกอย่าง อยู่กับคนที่อยู่ในบ้านต่อหน้าอย่างเดียวเท่านั้น แล้วก็สบายใจที่สุดอ่ะ เพราะฉะนั้นคือ ถ้าพี่กลับบ้านมาแล้วก็เห็นลูก happy กับสถานที่ที่เขาอยู่ของเล่นที่เขาเล่นกิจกรรมที่เขาทำยิ่งทำให้ความเครียดจากการทำงานของพี่คือมันหมดไปเลยพอเข้าบ้านมาก็คือเห็นลูกยิ้มก็คือ happy ละ เวลานี้น่าจะเหมาะสมกับการที่จะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้านแล้ว โดยที่ไม่อยากจะให้บ้านเดิมหายไป ขอเป็น renovate ได้ไหม คือต้องการบ้านที่กว้างขึ้นให้พื้นที่กับลูก พี่เป็นทันตแพทย์ค่ะ อายุ สามสิบเก้า ปี เป็นคนเชียงใหม่โดยกำเนิดเลยค่ะ ก็อยู่บ้านนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วก็เห็นบ้านทุก generation มีมีวิวัฒนาการการเปลี่ยนแปลงทุกแบบของบ้าน จะบอกว่าที่เนี่ยมันเป็นบ้านใหญ่ มีอาณาบริเวณเกือบหนึ่งไร่ ในเกือบหนึ่งไร่ก็จะมีบ้านสามหลัง ก็จะมีการ renovate มาเรื่อยๆ เป็นบ้านที่อยู่ในเมืองเลย location กำลังโอเค เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าชีวิตเราน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ ต้องบอกว่ามันเป็นบ้านเก่า อายุก็เกือบเท่าอายุพี่ก็คือประมาณ สามสิบห้า ปีได้ แต่ว่า ความเก่าของมันบวกกับอายุของพ่อแม่ที่มากขึ้นทำให้เราต้องคิดว่าเราน่าจะทำอะไรให้มันดีขึ้น เพื่อบ้านปลายชีวิตของพ่อแม่ที่เขาอายุมากเขาจะได้สบาย แล้วพี่ก็มีลูกพี่ก็อยากได้พื้นที่สำหรับลูกในอนาคตที่มันกว้างกว่ากว้างกว่าเดิม เวลานี้น่าจะเหมาะสมกับการที่จะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้านแล้ว โดยที่ไม่อยากจะให้บ้านเดิมหายไป เพราะว่าแม่เนี่ยเขา มีความผูกพันกับบ้านเดิม เขาก็ไม่อยากจะให้ทุบทั้งหมดประมาณนั้น ก็เลยแบบเออขอเป็น renovate ได้ไหมขอดูแบบก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือต้องการบ้านที่กว้างขึ้นให้พื้นที่กับลูก ต้องการให้ระดับมันสูงขึ้นเพื่อหนีน้ำ แล้วก็ไม่อยากมีความไม้อยู่แล้ว เอาความไม้ออกเพราะว่าอนาคตเผื่อปลวกมาอีกอะไรประมาณนี้ค่ะ คือถ้าเราเปลี่ยนบ้านของเราให้กลายเป็นบ้านที่มันซีลดีขึ้น พี่ว่าก็น่าจะปลอดภัยกับลูก อืม พี่ก็เลยต้องการให้มีพื้นที่กว้างๆ แล้วก็ปลอดภัยจากฝุ่น แล้วเรายังเน้น เพราะว่าบ้านพี่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นสวนเป็นต้นไม้อยู่เนาะ พวกนี้เราก็จะมีเป็น combination ของเราอยู่แล้วอ่ะ พี่ก็ไม่อยากให้มันหายไปไหน แล้วก็เพิ่มเติมเข้าไป อืม น่าจะโอเคแล้วก็เหมาะกับลูก แล้วพอทำออกมามันก็ เขาก็ชอบเลยนะ อืม พี่ให้สอนไปว่าทำยังไงก็ได้ให้มีพื้นที่กว้างๆให้ลูกแค่นี้เลยต้องการ area สำหรับลูกอืมไม่ได้บอกเขาจะเปลี่ยนฟังก์ชันอะไร อะไรก็ได้แล้วแต่เขา ให้ให้โอกาสเขา ได้แสดงไอเดียเต็มที่เลย พี่ให้จดแค่นี้เลย ชอบตรงที่เขาสลับฟังก์ชันให้ เมื่อก่อนครัวจะอยู่ด้านหลัง แต่เขาบอกว่า พี่ลองแบบใหม่ไหม เอาครัวมาอยู่ด้านหน้าทำเหมือนมีความเป็นแบบ ไม่ใช่กลิ่นไทยๆอ่ะ ให้มันเป็นแบบครัวฝรั่งหรืออะไรอย่างเงี้ย พี่ลองดูไหม จะได้เปลี่ยนไปจากเดิมอะไรประมาณเนี้ยเขาก็บอกว่า พอพี่เห็นแบบพี่ก็โอเค ก็ลองดู อืม แล้วก็ออกมาถูกใจนะ อืม เพราะว่านี่คือ area ที่ที่ต้องตาชอบทั้งหมด เออข้างหลังเป็นโซนของเขา ข้างหน้าเป็นห้องโถงกินข้าว เขาชอบมาก ตรงตามที่เขาออกแบบให้ ใช่ ตรงเลย ตรงเลยอืมจะบอกว่าที่พี่ตัดสินใจเลือกดูบ้านเลยเนี่ยนะ คือตอนแรกคือพี่อะขับรถแล้วก็แค่ได้ยินโฆษณาเท่านั้นเอง ก็เลยติดต่อไป แล้วก็มีการ contact กลับมาทันทีอ่าพี่ก็คือประทับใจละ โอเค เขาน่าจะไม่ทิ้งเรานะ เพราะว่าทำบ้านใครๆก็กลัว แล้วก็นัดมา พี่ชอบมากเรื่องของความตรงต่อเวลา เพราะพี่รู้สึกว่าเวลาของทุกคนมีค่าเท่ากัน ถ้าเขาให้ความสำคัญณจุดเนี้ยตั้งแต่วันแรก แปลว่าบ้านฉันน่าจะไม่บานปลาย คำว่าบ้านสำหรับพี่คือสถานที่ที่เราอยู่แล้วก็สบายใจ เข้าบ้านเข้าบ้านมาปุ๊บทิ้งทิ้งงานทุกอย่าง อยู่กับคนที่อยู่ในบ้านต่อหน้าอย่างเดียวเท่านั้น อืมแล้วก็สบายใจที่สุดอ่ะ เพราะฉะนั้นคือ ถ้าพี่กลับบ้านมาแล้วก็เห็นลูก happy กับสถานที่ที่เขาอยู่ อาของเล่นที่เขาเล่นกิจกรรมที่เขาทำยิ่งทำให้ความเครียดจากการทำงานของพี่คือมันหมดไปเลยอืมพอเข้าบ้านมาก็คือเห็นลูกยิ้มก็คือ happy ละ เพราะฉะนั้นคือบ้านคือสถานที่ที่หนึ่งคือลูกอยู่แล้วต้อง happy พี่เข้ามาแล้วก็สบายใจ วางทุกอย่างจากภายโลกภายนอกได้อืม สำหรับพี่คือสำคัญมาก Family come first เลยอืมเพราะฉะนั้นคือ เอ่อถ้าอย่างพี่มีลูกเนี่ย เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างในครอบครัวพ่อแม่ลูกสำหรับพี่คือสำคัญมาก area ที่เราอยู่ในบ้านด้วยกันน่ะถ้ามันอยู่แล้วสบายใจ กว้างพอที่จะทำกิจกรรมร่วมกันได้ ก็จะยิ่งเหมือนกระชับความสัมพันธ์ได้ดีอ่ะคือถ้าบ้านมัน ถ้าบ้านมันพื้นที่ไม่ไม่มากพอที่จะทำกิจกรรมร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นปัญหานะ แต่ว่า ถ้ามันมีปัจจัยที่ส่งเสริม ให้มันดีขึ้น พี่ว่าก็ คือก็คือสำคัญ ก็สำหรับใครที่กำลังอยากจะทำบ้านไม่ว่าจะสร้างบ้านใหม่หรือรีโนเวทบ้านนะคะ ก็ลองลองติดต่อบริษัทดูบ้านดูค่ะ ก็ตามชื่อเลยค่ะ ดูบ้าน เขาก็มาดูบ้านให้ในทุกขั้นตอน สบายใจได้เลยค่ะว่าแต่ละขั้นตอนจะมีคนดูแลคุณ อย่างดี